ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่ฝากมาเป็นแนวทาง และก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 กันยายน เราไปชมกันเลยเจ้านี้พีโป้ เจ้าพีโป้ก็ฝากมาแนวทางดับแต้มรวม10หน่วยบน ฝากมาดับแต้ม0ฝากมาดับแต้ม0เต็มเดียว ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อมาครับ เจ้านี้ อคมชุด3ตัว หลักร้อยสิบหน่วยจับชุด3ตัว926 927 928 936 937 938 956 958ก็เก็บหน้าจอได้นะท่าน ต่อมาเจ้านี้เลยเด่นล่าง X หญิง075 075ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ก็ เป็นแนวทาง10หน่วย10หน่วยล่าง ต่อมาเลยเด่นบน ฝากมา374 374เด่นล่างตัวที่เด่นบนก็ฝากมา3ตัวด้วยนะ แต่กี้ก็เด่นล่าง3ตัวใบนี้ก็เด่นบน3ตัว ต่อมาเจ้านี้เลยดับล่างพีโป้ เจ้าพีโป้ก็ฝากมาดับ3ดับ3ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว Byppp 3ตัว แนวทางดับล่าง ฝากมาอดีตที่แล้วดาบ4ดาบ4สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ เราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดาบ2แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดาบ2ตัวเดียวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณมากเลย สำหรับข้อมูล เจ้านี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยนะ เจ้านี้ก็ ฝากมา4680 4680เราไปชมหลักสิบกันบ้าง หลักสิบ ก็ฝากมา78 78ก็ฝากมานะท่านหลักสิบ2ตัว ต่อมาครับหลักหน่วยกันบ้าง2 3 4ฝากมา2 3 4ฝากมา3ตัวเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ มาต่อการเจ้านี้เลย คิม ชุดเต็มบนล่าง3 6 8 5 6 9 4 8 4 4 6 0 5 5 9 4 5 8 0 1 0 8 0 3 4 0 3 5 8 4ก็ฝากมาหลายชุดนะท่านเคปหน้าจอได้นะ ต่อมาเลยเจ้านี้โขนพี่พร ฝากมาเต็มล่าง ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่านเต็ม3 6 บวก 7ก็ได้ เต็ม3ในตอนใหม่นี้ครับเราไปชม ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมา เต็ม0เต็ม1เต็ม2เต็ม3เต็ม8แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา5ตัว5แต้ม เป็นแนวทางแต้ม2ตัวล่าง มาต่อการเจ้านี้เลยอุดมธัญญาหาร ฝากมา06คู่เดียว ฝากมา06คู่เดียว ก็ ขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทาง ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ สวย ฝากมาคู่37 38 39 78 79 89ฝากมา6คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อมาเลยเจ้านี้อาเพชรฝากมาล่าง1 2 4 3 7 8และก็ ดึง1 2 4 3เด่น1กับ2ก็ฝากมาชุด2ตัว1 2 1 3 1 4 1 7 1 8 2 3 2 4 2 7ด้วยกระทานเคปหน้าจอนะ มาต่อการเจ้านี้เลยอเพชร ฝากมา แนวทาง110หน่วย 8460ดึง460และก็เด่น4กับ0 ต่อมาเจ้านี้เลยคนค้นสูตรนะ คนค้นสูตรก็ฝากมา71 71อดีตที่แล้ว48แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา71ก็ขอบคุณมาก
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย